รถตักเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรถที่อยู่นะ
อ่ารถขึ้นมาอู้
โอ้
เออโอ้ยขึ้นแล้วทำไงต่อ ขึ้นแล้วทำไง ตักเอาลงไปข้างล่างนี่ลูกลูก ไหน ไหนหนูตักไปไหนลูก ตักมาข้างล่างเหรอ
มันจักดิน
ตักมาเร็ว โอ้ยรถใหญ่เลย
โอ้ใจเลย
ตักเสร็จยัง หนูตักไปไว้ทางนู้นบ้างสิลูก
นะ
ตักไปไว้ข้างหลังนู่นนะลูก
ไม่ได้
ได้ เอาม้าลายมาด้วยตักใส่ม้าลาย
ทำไงไม่ได้หรอก
อุ้ย ม้าลายตายไหมน่ะ
มันไม่จ่าย
ตายปะ
ไม่จ่ายอ่ะ
อ่าเอาม้าลายมาทำอะไร
มาได้จีนะ
กินน้ำเหรอ ตักเสร็จยัง
จังเลย
อ่าตักตรงไหนต่อ
จากตอนแน่แน่
ไหน
รถปั๊ม
โอ้ยตายเลย
ปั๊ม
คว่ำเลยเหรอ เอาตักวืนวืนหนูทำเสียงรถดิ
คุณเนี่ย
เหรอ
คุณรถจักร จ่ายเลย ไม่ใช่หรอ
เออ
มัน ไม่ใช่
ตักขุดหลุมลึกๆเลย
ดูดูนี่น่ายิจิกเลยเหรอ
ใช่ลึกเลย
พูดดิแก้วเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ลึกอีก เจอตังเปล่า
ฮะ
เจอตังไหม
มาเจ
ไหนขุดให้เจอดิเร็ว เร็วขุดเร็ว โอ้ อืม เจอตังไหม
มันมาเจ
เหรอ
โอ้ได้หนูหนุ่มหนุ่ม แก้วเนี่ยอืม
เอารถไปเก็บที่ลูกเสร็จงานแล้วไหนรถไปเก็บตรงไหน
เจ็บตรงนี้
อ่าวิ่งไปที่หนูรถวิ่งไปเก็บที่เดิม อืออ่าจอดีดีเสร็จแล้วตบมือดิ นี่เสร็จแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องเลย
บ๊ายบาย